กลัวตายไม่กล้าหักกิ่ง จะเสียโอกาสอย่างไร?
นี่นะครับ ต้นนี้นะครับ จะมาให้ดูว่าทำไมเราถึงจะต้องทำการหักกิ่งโคนกิ่งที่ขาวนะครับนะฮะ ทุกท่านดูนี่นะ ถ้าเราไม่เด็ดนะ อ่ะ อันนี้ผมให้ดูเนี่ย โคนเขาขาวมาเห็นไหมฮะ ขาวมาแล้วเราไม่เด็ดนี่ครับ เขาจะแตกยอดที่ส่วนปลายต่อไปนะ เห็นไหม เนี่ย นี่คือยอดใหม่เห็นไหมเขาจะแตกยอดจากส่วนปลายขึ้นไปอีกนะครับ ทำให้เราไม่ได้กิ่งที่เป็นแขนงขึ้นนะฮะ จะได้หนึ่งยอดเดียวไปอย่างเงี้ย แล้วจะตรงไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไม่ได้แตกเป็นง่ามนิ้วหรือว่ายังไงนะฮะ เราต้องทำการหักเขา เนี่ยครับ เพื่อที่ให้เขาแตกตรงนี้ขึ้นมา โอเคนะ ประมาณนี้ครับ เราจะได้กิ่งที่เป็นทรงพุ่มนะครับ ถ้าเราหักบ่อยๆ นะครับ ต้นนี้ ท่วมหัวผมเลยฮะ รอดมาจากการหักได้อย่างไร เห็นไหมฮะ กิ่งขาวแล้วครับ เห็นไหมครับ หักหนึ่งนะฮะ ดูนะฮะ นี่ครับ หักหนึ่งนะครับ ได้มาสามกิ่ง เห็นไหม สามกิ่ง สี่กิ่ง นี่เห็นไหมครับ เห็นไหม ถ้าเราไม่หักต่อ เห็นไหม เราก็จะได้แค่นี้ เห็นไหม ดูต้นเขาจะสูงมาแบบนี้เลย แล้วเขาก็ต่อยอดตรงนี้ออก เนี่ย เขาก็จะต่อยอดขึ้นมาอีก ซึ่งเราก็จะได้ต้นแบบเนี้ยสูงไปเรื่อยๆเลย เราไม่ต้องการให้ต้นสูงนะครับผม เราต้องการหัก เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ เราต้องสร้างทรงพุ่มครับ ผมจะไม่เสียดายนะ ผมจะหักแบบ นี่เลยฮะ เห็นไหม นี่เลยฮะ นี่คือทิ้งนะครับผม ทิ้งนะครับผม เจ็ดสิบเซนได้ฮะ เจ็ดสิบแปดสิบเซนทิ้งเลยครับ เนี่ยครับ สูงมาอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ พอสูงมาปุ๊บ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มาเด็ดยอดตรงปลายคือมันสูงไปละ อันนี้คือผมไม่ต้องการละ ผมต้องการสร้างพุ่มใหม่ ผมหักไหมฮะ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ สังเกตไหมว่านี่กิ่งนี้ดูตัวอย่างได้เลยเห็นไหม ถ้าเราไม่หักตอนที่เขาเป็นกิ่งขาวแล้วเห็นไหม เขาจะแตกมาแค่หนึ่งยอดต่อยอดมาสั้นๆแบบนี้เห็นไหมเนี่ย สั้นๆแค่นี้แล้วก็สุดเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่ได้ประโยชน์ครับ ได้แต่ความสูงความยาวของเขา แล้วก็จะมีแค่ยอดเดียวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่หักเราจะไม่ได้ทรงพุ่มเลย ผมต้องหักฮะ เพราะผมต้องการทรงพุ่มเห็นไหม เนี่ยครับ มันจะได้ยอดเดี่ยวแบบนี้ตลอดนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมอันนี้ที่หักไปเห็นไหมเนี่ยพอหักเราก็จะได้หาหักหนึ่งได้มาสี่ยอดเลยเห็นไหมเนี่ย หักหนึ่งได้มาสี่อย่างเงี้ยไอ้พวกนี้คือที่หักอ่ะได้สี่ห้าได้สี่ห้าลองคิดดูนะครับห้ากิ่งรวมกันเวลามันแตกได้ประมาณยี่สิบกว่ายอดยี่สิบกว่ากิ่งแล้วมันจะได้ยอดเท่าไหร่ ลองบวกลบดูนะเห็นไหมหักหนึ่งออกมาสี่เห็นไหมครับ แล้วที่เราหักเมื่อกี้เนี่ยป้อแปะป้อแปะรอบ ต้นเนี่ยเราจะได้ แตกมาใหม่อีกกี่ยอด อ่า ลองคำนวณดูครับ